ยังไม่ชินเลยยังไม่ชินเลย
มา นี่
อุ้ย
โอ้โหคมเกินพี่
ใครในเพลงรอเจอตัวจริงกูยิงแม่งแสก
นะครับความคม
ไม่ใช่พี่ใช่เพื่อนกูนะไอสัตว์มึงแค่คนแปลกหน้ามึงคิดว่าถึงเวลา
โอ้โห คมเกิน
เจอเอาไว้ยัดแม่มือแปดด้านและคนแถวนี้เขารู้กัน
โอ้โห
อุ้ย
แม่เอาไว้แม่งแดกยากไอ้เก่งแต่เม้นมึงเก่งแต่พี่ไม่น่าหีกูไม่กลัวมึงหรอกอยากมีเรื่องกับกูมึงไปนับมามึงมีกันกี่กระบอกกูไอ้แบงค์ไอ้โอไม่โดนไอ้กุลกูมีมากกว่าสี่กระบอกในคอมเมนต์มึงด่าในบัญชีไม่มีสักบาทพวกลูกอีดอกปืนมึงไม่เคยจับเสือกทำรู้มากเสือกทำเป็นปากดีตอนแรกกูไม่อยากมีเรื่องแต่ทำไงได้พวกเฮียนี่อยากมี
อุ้ย ดูเกิน โอ้โหพี่ โปรแกรมรายนี้ดีจริงพี่ DEKKING Store โอ้โห
เห็นที่คอที่หูที่นิ้วกูรู้ว่าพวกแม่งอยากมีแต่กูไม่จำเป็นต้องตบยาหรอกเย็ดแม่ถ้าใจกูอยากยิงเพื่อนกู วาย เอ็น บี พี่กู อี บี เค เย็ดแม่นิวดอนธานีไอสัตว์ไม่ใช่เซิร์ฟ จี ที เอ
โอเคครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนโหลดตัวโปรแกรม Panel เดิมพันของ DEKKING Store นะครับผมตั้งแต่ต้นยันจบเลยนะครับแบบทำใหม่ทุกอย่างหมดเลยนะครับผมอืมอันดับแรกนะครับทุกคนนะครับต้องปิดสแกนไวรัสก่อนนะครับผมกดตรงช่องค้นหาตรงนี้นะครับพิมพ์ว่า วี ไอ อาร์ ยู เอส นะครับผมจะขึ้นตรงโล่ตรงนี้มานะครับให้ทุกคนนะครับกดเข้าไปครับนี่โล่ตรงนี้นะครับกดปุ๊บ นี่แล้วก็ตรงนี้นะครับมันก็จะขึ้นสีเขียวอยู่นะครับนี่กดตรงนี้นะครับ M A N A G อะไรสักอย่างเนี่ยครับกดไปครับ ปุ๊บปิดให้หมดเลยนะครับผมใครที่เปิดอยู่นะครับ รีคอมทุกครั้งเปิดคอมใหม่ทุกครั้งต้องแบบปิดตลอดนะครับผมไม่งั้นโปรจะไม่ติดนะครับอ่าโอเค ออกไปเสร็จแล้วนะครับให้ทุกคนนะครับ กดเข้า BlueStacks นะครับอ่าโอเคเข้า BlueStacks มาแล้วก็ลบ Free Fire ตัวเก่าออกเลยนะครับผมนี่ตัวนี้นะครับลบออกไปเลยนะครับนี่โอเคแล้วก็โหลดตัว เอ พี เค มานะครับผมนี่ โหลดตัว เอ พี เค นะครับง่ายๆนะครับผมในดิสผมมีนะครับเข้ามาปุ๊บนี่ตัวโหลดโปรแกรมเห็นไหมครับเอาใหม่ นี่ตรงนี้นะครับ เอ พี เค นะครับ กดโหลดไปเลยครับผมแต่นี่ผมโหลดมาแล้วนะครับอ่าโอเคเมื่อเราโหลดมาแล้วนะครับ ก็จะได้ไฟล์ตรงนี้นะครับผมสังเกตตรงขวานะครับ เอ พี เค ตรงนี้นะครับกดจิ้มไปเลยครับปุ๊บ แล้วก็นะครับผมไฟล์ที่ดาวน์โหลดนะครับมันก็จะชื่อแบบนี้เลยนะครับนี่เป็นรูป BlueStacks แล้วก็เขียนว่า freefire นะครับ กดโหลดไปเลยครับรอสักครู่นะครับผมเอาโอเคเมื่อมันติดตั้งเสร็จแล้วนะครับให้ทุกคนนะครับเข้าไปครับล็อกอินอะไรเสร็จให้เรียบร้อยเลยนะครับผมอืม อ่าโอเคนะผมเข้าเข้าหน้านี้มาแล้วนะครับก็ตั้งปุ่มอะไรเรียบร้อยนะครับผมขออนุญาตตั้งปุ่มแป๊บนะครับอ่าโอเคนะครับผมเมื่อเราพร้อมแล้วนะครับไปโหลดโปรแกรมมาก่อนเลยนะครับในดิสของผมอีกเช่นเคยนะครับผมนี่ตัว Panel นะครับผมเด็กคิงนะครับจะอยู่ห้องนี้นะครับผมทุยดาวน์โหลดโปรนะเอ้ยเออถูกแล้วอ่ะ Panel เด็กคิงนะครับจะอยู่ห้องนี้นะครับผมนี่กดเข้าไปเลยครับนี่ชื่อหน้าตาประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผมให้ทุกคนนะครับกดโหลดไปเลยครับ โอเคโอเคนะครับเมื่อเราโหลดเสร็จแล้วนะครับก็จะได้หน้าตาโปรแกรมประมาณนี้นะครับผมชื่อว่าเด็กคิงนะครับเอาโอเค จากนั้นนะครับให้ทุกคนนะครับไปลองในโซนนะครับ ใครไม่เข้าใจก็สามารถลงดิสมาสอบถามได้นะครับผมใครทำไม่เป็นผมก็ทำให้นะครับส่วนใครที่ดูคลิปเข้าใจก็โอเคนะครับดีมากใครไม่เข้าใจก็ลงดิสมาถามได้ตลอดนะครับผมอ่าโอเคนะครับ กดเปิดไฟล์นะครับเมื่อกี้นะครับที่เราโหลดมานะครับ นี่ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมให้ทุกคนนะครับใส่คีย์ที่อยู่ตรงนี้นะครับผมส่วนดิสผมนะครับจะแจกคีย์ทุกวันนะครับเวลาสองทุ่มนะครับที่ห้องนี้นะครับใครอยากเล่นฟรีก็มาได้นะครับผมหนึ่งวันนะครับจำนวนห้าคนนะครับผมแจกทุกวันนะครับอ่าโอเคตรงนี้นะครับเมื่อเราซื้อมาแล้วนะครับก็ใส่ไปเลยครับแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับ อ่าโอเคใส่แล้วก็กด login นะครับ อ่าโอเคกดตกลง จากนั้นนะครับให้ทุกคนนะครับตั้งปุ่มนะครับปุ่มแรกนะครับผมจะเอาเป็น เอฟ ห้า นะครับแต่ทุกคนจะเอาปุ่มอะไรก็ได้ครับเอาไว้แบบสามปุ่มอยู่ติดกันก็ได้ครับของผม เอฟ ห้า เอฟ หก แล้วก็ เอฟ เจ็ด นะครับนี่ เอฟ เจ็ด โอเคขออนุญาตซื้อปืนแป๊บนะครับ อ่ะ ให้ทุกคนนะครับกดปุ่มที่สองนะครับที่เราตั้งไว้นะครับก็คือ เอฟ หก นะครับของผมนะครับ เอฟ หก นะครับปุ๊บ แล้วก็ลองยิงดูนะครับ นี่มันก็จะล็อกประมาณนี้เลยนะครับผมซ้ายขวาล็อกหมดนะครับ นี่ เอาโอเคครับประมาณนี้นะครับผมอ่ะส่วนใครนะครับที่อยากปิดกลางคันนะครับผมให้ทุกคนนะครับจำปุ่มที่สามให้ได้นะครับก็คือ เอฟ เจ็ด นะครับปุ๊บกดไปครับ นี่ มันก็จะปิดให้นะครับผมอยากเปิดก็กด เอฟ หก นะครับ อยากปิดก็กด เอฟ เจ็ด นะครับผมง่ายๆนะครับนี่มันก็จะปกติเลยนะครับอันนี้ผมกด เอฟ เจ็ด อยู่นะ เอฟ เจ็ด แล้วก็ เอฟ หก เจ็ด หก โอเคนะครับผมประมาณนี้นะครับส่วนใครนะครับที่แบบแชร์จอนะครับผมและแบบไม่อยากให้คนอื่นรู้ว่าเล่นโปรนะครับนี่มันก็จะขึ้นในตรงนี้มาใช่ไหมครับนี่ไอ้หน้าต่างนี้นะครับให้ทุกคนนะครับกด Ctrl แล้วก็ Insert นะครับผม ก็จะหายไปนะครับหน้าตาโปรแกรมก็มันดูเออเออปัญญาอ่อนหน่อยนะครับปิดไว้ก็ดีนะครับผมอืม นี่ถ้าจะเปิดก็กด Ctrl Insert ขึ้นมาอีกรอบนึงนะครับปิดก็กด Ctrl Insert นะครับนี่ปิดเปิดปิดเปิดปิดเปิดนะครับ เช็คไม่เจอนะครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับไม่โดนแบนนะครับผมผมสาบานด้วยชีวิตพ่อแม่เลยนะครับรับรองไม่มีโดนแบนนะครับผมแค่นั้นแหละ <coughs> อ่าโอเคครับผมผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะครับผมหลังจากที่เรานะครับเล่นเกมจบแล้วนะครับผมเหลือออกไปยืนหน้าล็อบบี้แบบนี้แล้วนะครับ นี่แบบนี้แล้วนะครับผมแล้วถ้าอยากจะแบบเล่นเกมใหม่นะครับหรือว่าเริ่มตามใหม่นะครับให้ทุกคนครับกดไปเลยครับผม อันนี้สมมุติแบบเล่นสร้างห้องนะแบบเพื่อนกดสร้างห้องนะครับผมอืมอ่ะให้ทุกคนนะครับกด เอฟ ห้า หนึ่งครั้งนะครับแต่ผมขอซื้อปืนก่อน ให้ทุกคนนะครับกด เอฟ ห้า หนึ่งครั้งนะครับปึ๊บแล้วก็ตามด้วย เอฟ หก นะครับนี่ เนี่ยผมไม่ต้องรันใหม่นะครับแค่กด เอฟ ห้า แล้วก็ เอฟ หก นะครับหลังจากที่แบบเข้าเกมใหม่หรือว่าเริ่มตามใหม่นั่นเองนะครับ เนี่ยผมโอเคครับผมประมาณนี้นะครับ